สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันสำหรับฤดูกาลใหม่ ในแผนการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นของทีมเรากันก่อนเลย อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันอยู่แล้วว่า เยอร์เก้นคล็อปนั้นได้มีกำหนดการที่จะเรียกตัวนักเตะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หรืออีกไม่ถึง สอง สัปดาห์ข้างหน้านี้ ขณะเดียวกันตามปกติแล้วทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ก็มักจะจัดเกมอุ่นเครื่องนัดแรกตั้งแต่หลังการเรียกรวมพลเป็นครั้งแรกถัดออกไปเป็นเวลาราวหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งในปีนี้หากเป็นวันสุดสัปดาห์ก็จะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด กรกฎาคม อย่างไรก็ตามสถานการณ์ได้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจากในปีอื่นๆ เพราะจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรานั้นยังไม่มีการยืนยันโปรแกรมการแข่งขันในเกมการอุ่นเครื่องออกมาเลยแม้แต่นัดเดียว ทั้งนี้ด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรื่องดังกล่าว และไม่ใช่เพียงสโมสรของเราทีมเดียวเท่านั้นที่เจอปัญหาในการหาโปรแกรมการอุ่นเครื่อง หากเรามาดูทั้ง ยี่สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่จะพบว่า ณ เวลานี้มันยังคงมีอยู่ถึง เจ็ด สโมสร ที่ยังไม่มีการประกาศโปรแกรมการอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นออกมาเช่นเดียวกัน นอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้วอีก หก สโมสรที่อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ก็ประกอบไปด้วย แอสตันวิลล่า ไบรตัน เบิร์นลีย์ เซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ และรวมถึงทีมแชมป์เก่าอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย ในตอนนี้มันมีหลายสโมสรที่ทีมของเรากำลังเจรจาอยู่สำหรับการจัดโปรแกรมการอุ่นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทรานสเมียร์โลเวอร์ กลาสโกเรนเจอร์ และโอซาซูนา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะการังชื่อดังของทีมเราที่ออกมาชี้ให้เห็นถึงข้อแตกต่าง ระหว่างทางรูเบน ดิอาส ปะการังของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางเวอร์กิล ฟานไดค์ หากเป็นกองหลังดาวรุ่งผมจะไม่เอาเวอร์กิลฟานไดค์เป็นแบบอย่างหรอกนะเพราะเขานั้นแปลกประหลาดจากธรรมดาทั่วไปเขาเก่งเกินกว่าที่คุณจะหาคำมาอธิบายได้ คาลาเกอร์กล่าว ลูกชายของผมก็เล่นในตำแหน่งกองหลังเหมือนกันและเขาก็บอกว่าอยากจะเป็นเหมือนกับเวอร์กิลฟานไดค์แต่คุณต้องดูสภาพร่างกายทั้งหมดของทางฟานไดค์นะเขาทั้งว่องไวและแข็งแกร่งเขาเล่นกับบอลได้อย่างสบายโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากมายเลยคุณไม่สามารถฝึกสิ่งเหล่านี้ได้เพราะมันคือพรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่เกิด ดังนั้นคุณจะไปเริ่มต้นแบบเขาได้อย่างไรกันแม้ว่าเขาจะเป็นสุดยอดนักเตะก็ตามนั่นคือเหตุผลที่ผมชื่นชอบทางรูเบน ดิอาสเป็นอย่างมากเพราะเขาทำให้ผมนึกถึงตัวของผมเอง คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเล่นอย่างมีสมาธิเขาไม่เคยหยุดสั่งการทีมเลยเขาไม่เคยวอกแวกเขาอาจจะไม่ได้มีร่างกายที่สุดยอดเหมือนอย่างทางฟานไดค์เราบอกได้เลยว่าฟานไดค์นั้นแทบจะเล่นไปด้วยสูบซิก้าไปด้วยได้เลยเขาเก่งขนาดนั้นเลยล่ะ ฉะนั้นผมจึงเป็นแฟนตัวยงของทางดีอาร์สเพราะเขาทำให้ผมนึกถึงตัวเองผมเองก็ไม่ได้มีร่างกายที่สุดยอดเหมือนอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ดังนั้นหากผมจะเข้าใกล้ระดับของริโอได้หรือดีอาร์สจะเข้าใกล้ระดับของฟานไดค์ได้นั้นเขาก็จำเป็นจะต้องเล่นในระดับสูงสุดของตัวเองให้ได้อยู่ตลอดเวลา เขาต้องมีสมาธิเขาต้องทำทุกอย่างให้ perfect ในขณะเดียวกันทางฟานไดค์นั้นไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นด้วยเหตุผลนี้บางครั้งผมเลยรู้สึกว่าผมชื่นชมในตัวของดีอาร์สมากกว่าเพราะเขาไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด แต่เขายังก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะได้มันแตกต่างกันเลยกับทางฟานไดค์มันยากที่จะเปรียบเทียบกันเพราะฟานไดค์นั้นเก่งเกินไปเขาเหมือนจะเหนือกว่าธรรมชาติไปเสียด้วยซ้ำไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่ส่งผลกระทบถึงจิตใจของแฟนบอลของเราเป็นอย่างมาก เมื่อทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษที่เรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาตีข่าวเลยว่าเอเวอร์ตันกำลังจะประกาศแต่งตั้งราฟาเอลเบนิเตสเอลบอสสมองเพชรขึ้นเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ทั้งนี้นายใหญ่ชาวสเปนิชจะเซ็นสัญญาคุมทัพในถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นเวลา สาม ปีแทนที่คาร์โลอันเชลอตตินายใหญ่ชาวอิตาเลียนที่จะย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นทำให้เขาจะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีเลยทีเดียวนับตั้งแต่วิลเลียมบาร์เครที่เคยคุมทั้งสองสโมสรโดยทางบาร์เครนั้นเคยคุมเอเวอร์ตันในปี หนึ่งแปดแปดแปด และคุมลิเวอร์พูลในปี หนึ่งแปดเก้าสอง ทั้งนี้เบนิเตสเคยคุมทีมลิเวอร์พูลยาวนานถึง หก ปี ระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบ และผ่านการคว้าแชมป์น้อยใหญ่กับสโมสรถึง สี่ รายการในช่วงเวลาดังกล่าว ผลงานชิ้นโบแดงที่สุดของเขาคงจะหนีไม่พ้นการสร้างปาฏิหาริย์ที่กรุงอิสตันบูล เมื่อพาลิเวอร์พูลถลิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันห้า ก่อนจะนำทีมเข้าชิงอีกครั้งในอีก สอง ปีถัดมา อย่างไรก็ตามแฟนบอลของเอเวอร์ตันเองก็ไม่อยากจะได้เบนิเตสซึ่งเป็นอดีตกุนซือของลิเวอร์พูลมาคุมทีม และถึงขั้นมีการเขียนข้อความขู่เอาไปวางไว้ใกล้บ้านของเขา แต่ดูเหมือนว่าไม่อาจจะหยุดดีลนี้ได้เช่นเดียวกันกับทางแฟนบอลของลิเวอร์พูลในเมืองนอกที่ก็ตอบสนองกับข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีการออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์ว่าอยากจะเห็นราฟาพาเอเวอร์ตันให้ตกชั้นไปเลย เมื่อพูดถึงอดีตผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ สี่ ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับดาวรุ่งพุ่งแรงของสโมสรของเรา อย่างทางคีวินคิเลเฮอร์กันบ้าง ย้อนกลับไปในช่วงออกสตาร์ทเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คงไม่มีใครคิดว่าเคเลเฮอร์จะได้ขึ้นมาโชว์ฝีเท้ากับทีมชุดใหญ่ของเยอร์เกนคล็อปเสียด้วยซ้ำ หลังมีทั้งอลิสันเบเกอร์และอาเดรียนขวางทางอยู่ ทว่าสถานการณ์ก็พาไป เมื่ออลิซอนมาได้รับบาดเจ็บ และอาเดรียนก็โชว์ฟอร์มไม่เข้าตา จนกลายมาเป็นเคเลเฮอร์ที่ได้รับโอกาสจากเยอร์เกนคล็อปให้ลงเฝ้าเสาช่วยทีม เขาคว้าโอกาสเหล่านั้นเอาไว้ได้อย่างสุดยอด และตอบแทนความไว้วางใจของคล็อปจนได้ก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองของทีม แทนที่ของทางอาเดรียนได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางชาลีนิโคลัส อดีตนักเตะชื่อดังของกลาสโกเซลติกและอาร์เซนอลก็มายุให้ต้นสังกัดเก่าของเขา อย่างทางม้าลายเขียวขาวไปดึงตัวเคเลเฮอร์ไปเฝ้าเสา คีวินคิเลเฮอร์ผ่านการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมาแล้วนะ นิโคลัสกล่าว ดังนั้นเขาจึงเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับการเสริมทัพของทางเซลติก ฟิลทอมสันเองซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของผม ก็ประเมินฝีมือของเขาเอาไว้สูงมากทีเดียว และเขาก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่แพงจนเกินไปสำหรับทางเซลติกด้วย ทว่าโอกาสที่เซลติกจะได้ตัวเคเลเฮอร์ไปร่วมทีมนั้นคงจะมีไม่มาก เพราะเขาเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลของเราไปแบบหมาดๆยาวถึง ห้า ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ และจะไปสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบหก เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่เป็นประเด็นของอดีตนักเตะเก่าของเราที่มีเพื่อนๆเกาะติดสถานการณ์ของเขามากที่สุดเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือฟิลิปเป้ คูตินโญ่ เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั่นเอง ซึ่งย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพั พันสิบแปด ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ด้านการเงินของบาร์เซโลนาในตอนนี้ ก็ทำให้พวกเขามีความต้องการจะเร่งระบายคูตินโญ่ออกจากทีม เพื่อลดค่าเหนื่อยของทีม และพร้อมปล่อยตัวเขาด้วยสนนราคาเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ด้านตัวของนักเตะก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่ามีความใฝ่ฝันสูงสุดอยากจะกลับมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าทางเยอร์เก้นคล็อปจะไม่เล่นด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบ สื่อชื่อดังแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่าบาร์เซโลนาพยายามเร่ขายเขากลับมาพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ให้ความสนใจก็ตาม พวกเขาอ้างต่อไปอีกด้วยว่า ในตอนนี้มันมีอยู่ สาม สโมสรที่แสดงความสนใจในตัวคูตินโญ่เข้ามา ได้แก่เลสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และคู่อริร่วมเมืองของลิเวอร์พูลอย่างเอเวอร์ตันนั่นเอง การที่บาร์เซโลนาจำเป็นจะต้องเร่งขายนักเตะออกมาเช่นนี้ เป็นเพราะเกรงว่าหากเก็บเขาเอาไว้ นอกจากจะต้องแบกค่าเหนื่อยของเขาแล้ว มูลค่าของนักเตะยังอาจจะตกลงไปมากกว่านี้ หากรอให้ถึงปีหน้า อุปสรรคใหญ่สำหรับการย้ายทีมของคูตินโญ่ นอกจากค่าเหนื่อยมหาศาลแล้ว เจ้าตัวยังกำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่ได้รับมาจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ